นะครับเดี๋ยวเราไปนะครับอ้าวใครถามปู่ทวดพ่อเกษมมา อันนี้อันนี้อันนี้พิมพ์แบบว่าดิ้นไม่ได้เลยอ่ะเอากล่องให้เขาไปด้วย อ่ะพ่อลี พ่อลีห้าเหลี่ยมตรงนี้สวยสวยมากด้วยนี่พ่อลีห้าเหลี่ยม อ่ะ นะครับ
ปู่ทวดกับพ่อเกษม
ไม่ใช่เป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเกษมสร้าง อ่านะครับ โอเก็บคือพ่อลีเนี่ยเป็นพระที่ผมไม่ค่อยได้ขายอยู่แล้ว ปิดตาพ่อใหญ่วัลนาม ครับอ่า พ่อแทนมีไหม ผมต้องมีอยู่แล้วครับพ่อแทน
มีครับว่าแชร์พิมพ์ไหนอะ อะไรอะ
ฮะ
พอดี
พ่อลี
อ่ะ
อ่ะ ปิดตาพ่อใหญ่วรนามเมฆพัดหลวงพ่อใหญ่วรนาม
พอดีพอดี
นี่ คนจะรู้จักไหมเนี่ยอ่ะสองหน้าผมเก็บไว้แล้วกันโอ เก็บนะพ่อแทนอยากได้อะไรนะก็ว่ากันมาพ่อแทนนะโอเก็บเข้ากระเป๋าเจนบอลพ่อแทนเลยไม่ต้องวางไว้ที่อื่นเลย อ่านะครับปิดตาเมฆพัดพ่อใหญ่วรนาม เมฆพัดก็เนี่ยแหละครับยุคเดียวกับปู่จันทร์มัญญา คนจะทำเมฆพัดได้ต้องสำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุ ปู่แหวนปู่ทวด เดี๋ยวไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวก็หลุดจริงๆ เนี่ยพระไม่ดูเดี๋ยวก็หลุดจริงๆอ่ะ
ดูอยู่ห้องก็ได้ครับ
ฮะ
ดูอยู่ห้องก็ได้
ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค คุณเห็นไหมครับว่าในตอนนั้นน่ะคนที่เขาทำบุญเนี่ยเขามักจะไปทำบุญกับวัดที่หลวงพ่อเก่ง
โน้ตปูสี่ตอนนี้เขานิยมกันราคาขึ้นปู๊ดเลยนะทั้งเก้งอ่ะ
ครับอ่านี่ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาค อ้าว
พระที่มีอายุยืน
วันนี้มีปู่สุขมาให้ได้ครับอ่า ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคสี่องค์เนี่ย สี่องค์นะ กำไรมันไม่มีหรอกมันคือได้พระดีไว้ใช้หรือไม่ได้พระดีรู้ป่ะปู่ศรีเนี่ยเป็นน้องพ่อปู่สุขนะ สามปีเท่านั้น
ท่านยุคเดียวกันเจอกันบ่อย
ปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคแก่กว่าพ่อเดิมเกิดสองสี่เก้าสาม อ่อนกว่าปู่สุขสามปีเดินธุดงค์กับปู่สุขแล้วก็พ่อกัน อยากให้ไปเถอะผมมันไม่ได้ซีเรียสหรอก
ครบชุดเลยคนได้ที่ไปสบายครบชุดเลยครับ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้หยิบขึ้นมาดูแล้วพระอ้าว ดูเดี๋ยวมีปู่ศรีติดไปหรือเปล่าเดี๋ยวติดไปนั่งร้องไห้ คุณไม่รู้จักพ่อใหญ่วรนามกันหรือไม่เป็นไรอ่าพ่อเดิมพ่ออุตมะด้วย มีนางกวักด้วยเอาเอาหมดเนี่ยเอา เอาหมดเนี่ยหมดป่องเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะโอ
ยกกระป๋อง
เสียวอีกแล้ว
เสี่ยวอะไรโดนขายไปเถอะ
ฮะ
ไม่มีที่เก็บแล้วครับ
เอาหมดกระป๋องเนี่ยง่ายๆหมดป๋องเนี่ย โอ้ ต้องมีห้าสิบองค์นะ โสธรฝั่งพลอย ไม่ได้ดูด้วยเอาให้ไปพี่อะไรนะพี่สันทัศน์ เอาให้ไป จบ เข้าสู่ ที่เหลือกันบ้าง ว่าตรงนี้เหลืออะไรมา
โอ้ยมีพระอีเลยนะ
ใช่พ่ออีเหรอ
ใช่ไหม
อันเนี้ยเรายังไม่ได้สรุปเลยเป็นที่ไหน อ่าจริงๆข้างบนนี่เป็นพระปิดตานะเป็นยัน เนี่ยเป็นพระพุทธสามองค์สี่องค์สี่หน้ายังไม่ได้สรุปไปที่ไหนอันเนี้ย อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอช็อตต่อไปปู่ทวดนะ ปู่ นี่รุ่นที่เครื่องบินตกไม่เป็นไร นะครับ ปู่ทวดใต้ลมเย็น พ่ออีใช่ไหม
อืมผมว่าพระอีเขาก็เรียกกันเป็นพระอีนะ แต่ก็ไม่รู้ดิ
ก็แล้วแต่เพราะว่า
แต่เนื้อเก่า
คือยุคเดียวกันอยู่แล้วแต่แค่ผมอะยังไม่สรุปเป็นพ่ออีแค่นั้นเอง พี่แอนนี่ก็ปิดครบเลยนะครับ
อ๋อ
เมกะพัทเป็นพระที่ผมชอบนู่นนู่นนู่นอ่าสมเด็จปู่ศรี สมเด็จปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคนี่เขาเล่นกันไหม
โน้ตเล่นกันมาเล่นเหมือนกัน
เอาหนึ่งหกเลยเหรอ
สี่เล่นทุกรุ่นเลยครับ
ฮะ
เล่นทุกรุ่นเลยตอนนี้
ไม่รู้ราคาด้วย
เออผมก็ไม่รู้
สมเด็จปู่ศรีเนี่ย โอหาธาตุสวยๆบางพระหน่อยดิ
สาย
หรอผมก็ไม่บางครั้งเป็นบางอย่างผมก็ไม่รู้ราคาไงเพราะว่าพระนอกพื้นที่ไม่ว่ากันนะ อ่า อ่า นะครับก็เหรียญอายุยืนใช่ไหมหนึ่งเจ็ด อ่ามหาลาภหนึ่งเก้าอันนี้หนึ่งหกอ่าปิดปู่ศรีสองพันก็จัดไปสิครับ
โอ้แต่ปูสี่สมเด็จที่ผมว่าเขาผมว่าหายากนะเพราะเขาเคยอ่านอ่านผ่านตาอยู่
ปู่ศรีอ่ะบางคนอ่ะเห็นท่านออกพระปีหนึ่งกว่าคุณไม่เข้าใจหรอก
อายุท่าน
ท่านเนี่ยคือน้องปู่สุขสามปี
ใช่
ก่อนพ่อเดิม
อายุร้อยยี่สิบยี่สิบกว่าปีอ่ะ
ก่อนพ่อเดิมเกือบสิบปีแก่กว่าพ่อเดิมนะแล้วเดินธุดงค์อ่ะพร้อมกับปู่สุขแล้วก็พ่อกันด้วย
อ่า
เนี่ยปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคเนี่ย
ท่านได้กินยาวิเศษได้กินยาวิเศษในป่าแล้วท่านอายุยืน
ท่านอายุยืน ใช่ ท่านทันได้เจอสมเด็จโตด้วยนะ ใช่พี่บำรุงยนต์นะครับ
ต้องคนรู้เห็นค่าครับเนี้ยน่าเก็บไปเนี้ยครับ
สมเด็จเกตมงคลใครอยากเป็นเศรษฐีเนี่ยสมเด็จเกตมงคลรุ่นแรกพ่อทูลโพนิมิตร เนี่ยเอาหกพัน รุ่นแรกนะ อ่าสมเด็จเกตมงคลรุ่นแรกพ่อทูลวัดโพนิมิตรใครอยากเป็นเศรษฐีให้แขวนพ่อทูลวัดโพนิมิตร นะสมเด็จเกตมงคล ตะกรุดปูสุก โอ้โหนะฮะ ตักเรื่องตะกรุดปูสุกนี่ยังเป็น Talk of the Town ยังไม่จบใช่ไหมฮะ ตลาดก็ยังไม่เปิดอยากได้เหรียญเก๊พ่อแทนมาศึกษาครับเหรียญละสามร้อยห้าสิบมั้งเขาก็มีวางขายกันอยู่นะจากแหล่งทำเก๊
ดูง่ายๆครับดูปิ้นในตรงแหลมๆตรงเข่าอ่ะ
คลิปพ่อแทนเราทำบ่อยมากสมเด็จเกตมงคลคุณอยากได้เท่าไหร่คุณใส่ไปนี่คือรุ่นแรกวันนี้มีปู่สุขไหม ปู่สุขแหมครับปู่สุขรายการผมราคาเท่านี้คุณก็ถามกันเยอะสิครับ
ก็ดูเขาเล่นกันนะบอก
อ่านะ แล้วก็อยู่ในยุคเดียวกันเลยนะปู่ศรีพ่อกวยเนี่ย
อืม
ก็คือสีพึ่งปู่ศรีกับสีพึ่งพ่อกวยก็เหมือนกันอยู่แล้ว
แต่ปกติท่านมีอายุยืนท่านเลยทันยุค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 เก่าแล้วก็มายุค
ใช่
พ่อกลวยด้วย
อ่านี่ขี่สิงว่าไงครับคุณโก้งวันนี้กลับมาไม่ทันอ่าครับคลิปพอทันใน YouTube อ้าวพ่อกล้วย สองพันห้าร้อย บาท ผงยาปู่บุญถ้าหาง่ายขนาดนั้นจะแพงเหรอครับ พรุ่งนี้แต่บอลใช่นะครับอ้าวนี่ สองพันห้าร้อย บาท สมเด็จขี่สิงห์พ่อกล้วย อ่าส่วนอันนี้สมเด็จเกตมงคลพ่อทูลโมนิมิตรแม่เพื่อนๆอาจจะนะเก็บโอพ่อทูล พระดีๆผมก็จะเก็บ ปึ๊บ เพื่อนๆว่าเนื้อนี้ที่ไหน ปู่ศรีอ่ะผมบอกเลยครับว่า ถ้าเทียบยุคปู่ศรีอ่ะผมเอาง่ายปู่ศรีอ่ะแก่กว่าปู่เทียมและป่าไก่ ปู่ศรีแก่กว่าพระชุ่มราชคามอีก เออเอาง่ายๆดีกว่า นะครับ ปู่ศรีแก่กว่าพ่อเปลี่ยนวัดใต้แก่กว่าหลวงพ่อคงมันก็พร้อมอีกอ่ะคิดอะไรดีฮะ
ท่านยุคปูสุก
ใช่
จะเมตตาขอตะกรุด
พระกุฎปู่สุกเงิน ให้ผมได้ซื้อดอกนั้นห้าหมื่นก่อนได้ไหม
ขอเลยนะขอ
อันนี้อันนี้อันนี้มันคำพูดผมนะว่าเมตตาไปขอเข้ามาเนี่ย
ขอนะไม่ได้ประมูลซื้อขอ
เห็นไหมพอเวลาเรามีวัดที่ผมพูดวันนี้ไง นะครับคุณค่าของนักสะสม พิสูจน์โดยคุณค่าของพระที่สะสม เวลาคุณมีพระดี เราก็จะเนื้อหอม อันนี้สมเด็จ คะแนน แกะหน่อยอันนี้ต้องแกะกันเยอะเลย สายวัดระฆังแน่นอนครับแต่ยุคไหนเท่านั้น โอครีมแกะอันนี้หน่อยลูก อันนี้สายวัดระฆังแน่นอนอยู่ที่ยุคไหนเท่านั้นครับ หลัง สองพันห้าร้อย ไหมขอส่องแป๊บนะเดี๋ยวส่องพร้อมกันก็ได้
นะ
เก็บมาออกมาที แหม เออ เก่าอ่ะ
แต่ว่าผมปูนาต้นก็มีพิมพ์นี้ ใส่แล้วครั้งอ่ะ อย่างนี้ก็เอาไว้ดูเนื้อเนื้อได้เอาไว้ทางได้ใช่ไหมเนี่ย
แม่ เจ้าของใส่ตลับมาดีด้วยนะ แต่ใจเราอะมีที่สรุปในใจแล้วแหละ
ที่ไหน
เอาสมเด็จใส่ตลับให้เขาไปด้วย
ได้ได้เดี๋ยวให้ไป
ลูกสะกดเนื้อสำริดครับ สำริด อ่าสำริดแบบวัดหนังนะ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยถ้านะคุณได้เจอ ลูกสะกด นี่อันนี้เป็นสำริดนะไม่ใช่ตะกั่ว ซึ่งสำริดแบบนี้จะเหมือนปิดตา วัดหนังวัดทอง อืมเป็นลูกสะกด เก่าจังเลย สมเด็จหลวงพ่อแพร ถ้าพ่อแพรสายลุงหรือหนึ่งหกหนึ่งอะไรผมมีหมดอะนะครับลูกสะกดเม็ดนี้ เก่าจริง เนื้อเนี่ยนะถ้าคุณไปซื้อปิดตาวัดหนังวัดทองเนื้อนี้แท้เลย โอ้เมื่อวานใครได้ปิดตาวัดทองไปนะ เนี่ยได้ลูกนี้ไปคู่นี่ โหเนี่ยผมบอกเลยนะ เนี่ยถ้าเอาไปหลอมเป็นเป็นพระปิดตาตาย เนื้อเดียวกับปิดตาครับ อยากให้เฉยๆ ครับอันนี้อยากให้เฉยๆอ่ะ คือ เก่าอ่ะเก๊มันทำไม่ได้อยู่แล้ว บางคนบอกแบบนี้เก๊ผมให้ไปหาคนทำเก๊ให้ดูทีทำไม่ได้แบบนี้ มันทำไม่ได้ เล่นดูเก่าเป็นสบายใจครับเพราะแดงเขาไม่ได้อิด มีเท่าไหร่ก็หมดผมไม่เคยพอเลย นะฮะอ่ะเดี๋ยวถ้าวันนี้มันมีอะไรจะบอกใครรู้มั้งนี่ที่ไหน
เจ้าคุณดูแป๊บแป๊บไป
ทำไมเนื้อทองคำเป็นสนิมไม่ได้ ผมพี่ฟ็อก
สนิมทองมี
ใจเย็น ไอโอมึงก็เพี้ยน
ทำไมวะ
คำว่ามันสะท้อนเป็นสนิมมันเป็นสาแดง
นั่นแหละเขาเรียกว่าสนิมฟ้านั่นแหละ
ไร้สาระ
ฟ้าแดงๆนั่นแหละ
ให้งงอีก มันเป็นโลหะที่ขึ้นสนิมไม่ได้อารมณ์เดียวกับสแตนเลสขึ้นสนิมไม่ได้นั่นแหละครับ สนิมมันขึ้นได้เฉพาะในเหล็ก นะครับมันเป็นธาตุของโลหะครับ นะที่มันไม่เป็นสนิม มันก็อารมณ์เดียวกันกับ ทำไมเหล็กไม่ขึ้นรา
คนไม่รู้เห็นแดงๆก็เรียกสนิมใช่ไหม
อ่าทำไมไม้ขึ้นรา ทำไมเหล็กไม่ขึ้นรา อ่าทำไมเห็ดหูหนูขึ้นในขอนไม้เห็ดหูหนูไม่ขึ้นในเหล็กอะอารมณ์เดียวกันครับ ถ้าพี่ฟ็อก ถามแบบนี้อีกนะเดี๋ยวผมจะส่งไปเรียนเคมี โอ้ยใครตอบผมมาสอนรอดสุดยอดสุดยอดสุดโค้ยสุดโค้ยตบมือ จะหาคนรู้ว่าเนี่ยคือพระหล่อของพรหมสอนรอดวัดบ้านไผ่นี่
ผมยังไม่รู้เลย
โอ้โหเนี่ย พระหล่อพรหมสอนรอดวัดบ้านไผ่สุดยอดมีคนรู้ด้วย หายากเด้อ พรหมสอนรอดจริงๆไม่ได้ถูกนะครับ โคราชพรหมสอนรอดบ้านไผ่
นี่นะส่งไปปั๊มกล้องก่อน
อืม อ่ะคนที่ตอบผมมาสอนรอด ผงยาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ไม่รู้ว่ากล้องผมจะโฟกัสได้ชัดหรือเปล่า นี่ครับ เออมีหน้าละโอปู่เพิ่มจึงมีพระปิดตาหัวจรวดแบบนี้ไงจำได้ไหม
ทำไมครับ
อ่ะเนื้อยาปู่บุญ เห็นไหมครับยากไหมไม่ยากหรอกครับถ้าคุณเห็นบ่อยๆ นี่ นะครับ ผมเหลือพิมพ์นี้พิมพ์แพงๆก็แบ่งปันแฟนเพจหมดแล้ว อ่าเหลือแท้แต่พิมพ์ไม่แพง เอาขุนแผนหน้ายักษ์พ่อแทนมา
ตรงหน้ายับนะ
ก็ใหญ่หน่อยนะแต่ว่า
ประสบการณ์เยอะตั้งแต่อดีต
นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญเนื้อนวะก็
เนี่ยราคาจับต้องได้ครับคุณแผนครับ
แล้วก็มีเหรียญเนื้อนวะ อยู่หนึ่งเหรียญ ส่งยอดลูกค้าไม่ทันอ้าวแบ่งยังไม่ได้ รอพรุ่งนี้
อืมเพราะอมเยอะนะ
แอดมินบอกแล้วว่าไม่ทัน นะ เดี๋ยวแอดมินผมเหนื่อยมาก นะไม่มีแอดมินแล้วทำงานกันบ่ได้ อ่า นะครับฉะนั้น อ่าใครอยากได้พ่อแทน นะถามว่าประสบการณ์ยังไง ตามใจลูกค้าทุกอย่างเลยอ้าวนี่ นะครับพิมพ์นี้ก็คือ นะครับ มือปืนเนี่ยขับมอไซค์สองท่อฮอนด้าใครเกิดทันมั้งโอ สมัยก่อนน่ะมีแต่สิบล้อหน้ายาว นะสิบล้อหน้ายาวมันไม่มีประตูนะ
อ๋อ
มันจะเป็นไม้กระดานพาดนั่งโล่งๆไม่มีประตู มือปืนเนี่ยก็ขับนะครับฮอนด้าสองท่อมานะครับแล้วก็ยิง อ่ายิงประกบยิงเนี่ยเอาปืนเนี่ยนะครับปืนลูกซองเนี่ยพาดผ่านหน้าลูกชายตัวเล็กๆที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ยิงปรากฏว่าคนขับเนี่ยโดนยิงตกรถเลยครับ คนยิงยิงเสร็จดูว่าโดนแน่ นะครับก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไป สรุปแล้ว ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรเลยแขวนขุนแผนหน้ายักษ์พ่อแทนเนี่ยขุนแผนหน้ายักษ์พ่อแทนจึงเป็นประสบการณ์ จึงเป็นพระสุดยอดประสบการณ์ของ นะหลวงพ่อแทนพ่อแทนเนี่ย ตะกรุดมหาระงับของท่านน่ะเจ้าคุณในกรุงเทพใช้หมด จง พ่อจงบาทโบราณเอาเลยอ่ะ โอ้โหเนื้อผงยาปู่บุญ เนี่ยถ้าคุณเห็นพระปู่บุญบ่อยๆคุณจะเข้าใจ สำหรับผมครับอันไหนแพง แบ่งให้ไป อันไหนใช่ไม่แพง เนี่ย เก็บไว้ดู ปู่เพิ่มมีปิดมีพิมพ์นี้ใช่ไหมที่เป็นเนื้อว่านโอนนั้นนะสมเด็จที่เราแบ่งไปอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า อ้าว นี่หยิบมาไม่มีหัวใจเฟี้ยวฟ้าวเก็บ จริงๆเวลาหยิบมาเนี่ยผมก็แบ่งได้นะแต่พอหยิบมาแล้วไม่มีหัวใจเฟี้ยวฟ้าวมันก็ถือว่า นะเพื่อนๆผมนะเนื้อยาปู่บุญดูง่ายมากครับ ใช่ละพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์เดียวกับพระปิดตาปู่เพิ่มหัวจรวดใช่ไหมโอ
อืม
ที่วันก่อนผมได้มาสององค์อ๋อปู่บุญผมก็ว่าทำไมคุ้นจังผมยังถามเจ้าโอเลยว่ามีพระแบบนี้ในห้องเราไหม จริงๆแล้วด้วยความที่มีพระปู่บุญเนื้อผงยา อยู่เนี่ยปู่เพิ่มก็เลยสร้างตามอาจารย์ไง เนี่ยเนื้อยาหลวงปู่บุญก็กลางมาแก้ว อันนี้ชุดที่ได้มาจากบ้านกงนุ่น อ่ะใครอยากได้ ถามว่าปู่บุญน่ะ ผมมีเยอะไหม ก็ มีไม่เยอะ แต่ก็พอมี นะครับมีไม่เยอะแต่ก็ไม่อายใคร ได้มรดกจากบ้านกงมา อ่ะนี่ นะครับ อันนี้ ถือว่าเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งของมันโป่ง พระพุทธสิหิง นี่ นะครับ มันโป่ง
เนื้ออะไร
นาคครับ
โอ้เนื้อหน้าที่โคตรหายาก
ใจเย็นนะครับพ่อแพรใจเย็นต้องวันหนึ่งจัดไลฟ์พ่อแพรเลยได้ดูทุกอย่างแน่นอนนี่เนื้อนาคนะครับเลี่ยมทอง คำว่าเนื้อนาคเนี่ยสร้างกี่เหรียญนะเก้าเหรียญหรือสิบเก้าเหรียญนะ
เอาเอาง่ายๆถ้าใครใครได้ไปอะต้องมีชื่อว่าเนื้อหน้าที่เขาอะ
ใช่เนี่ยเหรียญเนื้อนาคเนี่ย นะครับเป็นเหรียญที่ทำน้อยกว่าทองคำ จะรู้กันไหมโอ้โหคำว่าเนื้อพิเศษอะ คุยกันไม่รู้เรื่องแน่ อ้าว ถือว่าให้พระเลือกคนไปแล้วกัน นะพระพุทธสิหิง พระศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำวัดดอนตูมบ้านโป่ง เอานะคุณเข้าบ้านโป่งอะนะคุณจะนะแขวนแล้วเหมือนขับแลมโบกินี่เข้าบ้านโป่งก็เหรียญเนื้อนาคนี่แหละ
โอ้ยเนื้อหน้าหายาก
เนื้อนาคพระครูมูลเหรียญละสี่แสนนะ อือหือแล้วผมจะเล่นทำไมเนี่ย
ผมก็ว่าอย่างนั้นเลยโน้ตโน้ตเก็บไว้โน้ตยังโชว์ได้ตลอด
เอาเอาไปโชว์นะเฮียเก้วร้านทองมันกว่าเยอะ
เพราะว่าส่วนมากคนจะไม่มีกันครับเพราะว่ามีแค่เก้าเหรียญแล้วก็ประวัติการสร้างแน่นอน
นะเก้าหรือสิบเก้าเนี่ยผมจำไม่ผิด
เออ
เอาไว้ไม่เกินสิบเก้าเหรียญนะ
ประวัติการสร้างชัดเจน
ทั้งโลกนะ
แต่งั้นก็มันเลี่ยมทองไว้หรอกเลี่ยมทองเรียบร้อยเลยมาละ
ทองเนี่ยนะทองดีสั่งทำนะปิดหลังด้วย เนื้อนาคมันประเมินค่าไม่ได้แล้วครับ
โอ้หายาก
ปูหลิวทองแดงสองหมื่นปูหลิวเนื้อทองคำเท่าไหร่สี่แสน ไม่รู้จะอธิบายยังไงเล่นทำไมยังงงกันเนี่ย คนบ้านโป่งอยู่ไหน เนี่ยแหละครับวัตถุมงคลที่หายากมากๆของเมืองบ้านโป่งอีกหนึ่งองค์ โห กำตังสามหมื่นไม่ต้องเลี่ยมทองหรอก มีตังสามหมื่นจะหา นะครับ พระพุทธสิหิงค์วัดดอนตุมเนื้อนาคเนี่ยเนื้อเงินยังไม่เคยเจอเลยครับ
ลงหน้า
มาแล้ว
ลงหน้า
โธ่ ผมบอกเลยนะว่าเนื้อพิเศษเนี่ย
แล้วอมนะ
เพราะเงินน่ะ
ขาดตัวโน้ตเหรอ
เหรียญเนี่ยเพราะเงินเนี่ยเหรียญฝาบาทอ่ะศูนย์หกเนี่ย นะเหรียญฝาบาทเหรียญละหมื่นทองคำเหรียญละสี่แสน เนื้อพิเศษเนี่ย เขาทรงคุณค่าเขาทำนะให้เฉพาะคนที่ทำบุญเยอะๆ
ตอนนี้ขาดแล้ว
พี่บุญเลิศไม่ทันติดที่พี่ไปโล
ทองละหมื่นกว่าบาทแล้วครับ อ่ะ ปวดหัวขาดทุนด้วยเหรียญเนี้ย
โอ้นั่นนะ
แต่ไม่เป็นไรเอาแบ่งปันให้แฟนเพจไป
ทองทองเก้าด้วยทองเลี่ยมดีทองเก้า
ใช่อ่ะใครอยากได้ผงน้ำมันไว้มาลึกไปใช้ผมแบ่งให้เลี่ยมทองด้วย เนี่ยผงน้ำมันวัดมะลึกหลังเรียบ นี่พร้อมเลี่ยมทองด้วย เอา เอาหมื่นเดียวเอาทั้งทองอ่ะ แบ่งปันให้ทำไมวันนี้เวลาเดินช้าจัง อยากได้อะไรคุณขอมานะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมเริ่มสนุก อ่าผมเริ่มยังมีพลังอยู่ยังไม่เหนื่อย คุณอยากได้อะไรผมคุณบอกชื่อหลวงพ่อแล้วขอมา ยอผมเยอะๆคอมเมนต์เยอะๆได้ของถูกแน่นอน อ่ามะลึกกระไทวันหลังเรียบ นี่พร้อมเลี่ยมทองทองอย่างเงี้ยเจ็ดพันเลี่ยมไม่ได้เอา โอเคครับ พี่พุทธิพงศ์นะ บอกวันนี้ผมรอก่อนเข้าไลฟ์มีสองคนพูดเหมือนกันนึกว่าเขาล้อเล่นนะสุดท้ายต้องจำใจเชื่อ
เขาฝึกเสียงได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่ครับอ่ะไป
ได้บ่
นะครับ ปู่แพ้ว ได้เอ้ามาลึกกระเทวันพร้อมเลี่ยมทองนี่ราคาทองไม่มีคุณค่าเลยเหรออ่ะอยากได้เท่าไหร่ใส่ราคามาสิ